สวัสดีเด้อจ้า Tutaphafan ค่ะ พ้อกันอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ คลิปนี้ถ่ายแบบบ่ได้ตั้งใจเนาะค่ะเนาะ ถ่ายแบบบ่ได้ตั้งใจนี่เป็นแบบเลย กำลังตั้งกล้องอยู่ค่ะ กำลังนาไอ้นั่นอยู่ เอื้อยก็เลยตั้ง กดเลื่อนมาตรงวิดีโอ นั่งอันเอียงซ้ายเอียงขวา มันกล้องมันถ่ายเลย ก็เลยถ่ายไปเลยเด้อ เอื้อยเลยบ่ได้กดอันนั้นเลย เพราะว่ามันเป็นอัตโนมัติเนาะจ้ะเนาะ มา คลิปม่วนๆ ค่ะ คลิปพาดื่มหรือพากินกาแฟดำอยู่สวนหลังเฮือนเด้อจ้ะเด้อ กาแฟก็ควันตูดๆ อยู่ค่ะ ควันตูดๆ นี่ภาษาญ้อเด้อค่ะ <laughs> ตุ๊กตานี่เว้าภาษาญ้อเด้อจ้ะเด้อ ผู้เหลืออันอยากฟังภาษาญ้อก็มาฟังนำเอื้อย เอื้อยนะอันพาคุยม่วนๆ ค่ะ เบิ่งดอกไม้บานสะออน กอไม้อันแมลงอันแมงก็เต็มค่ะ เพิ่นมากินน้ำหวานเนาะ บ่ติเพิ่นดอก นี่ ทั้งผีเสื้อ เอามาแล้ว มาแล้ว เอาไปแล้ว มาค่ะ มากินกาแฟดำนำเอื้อยอยู่นำสวนหลังเฮือน เบิ่งอากาศ อากาศดีค่ะ ฟังเสียงเครื่องบินผ่าน ชื่นใจเด้อจ้ะ บ้านเฮาเพิ่นเอิ้นดอกตัวนี้ค่ะ ดอกดาวกระจายบ่นี่ บานดีดีค่ะ ดอกนี่ เต็มหนึ่งค่ะนี่ อันนี้รอบที่สองเลยว่านี่ อันนี้เพิ่นก็บานร่วงไปละ สีม่วงก็มีเด้อค่ะ สีม่วง สีขาว สีม่วง เต็มหนึ่งค่ะนี่ ดอกไม้บานเนาะค่ะเนาะ ก็ชื่นใจเด้อค่ะ เบิ่งพี่นกร้องเพลงให้ฟัง เว้าเรื่องดอกไม้ก็ ดอกกุหลาบเอ้ยนี่ จักหน่อยก็อาทิตย์นี้เอ้ยก็สิต้องได้ตัดเพิ่นค่ะ ทางพุ้น อีกมุมหนึ่ง เพราะเพิ่นบาน บานเยอะแล้ว บานแล้วก็โรย แล้วก็เอ้ยก็ต้องได้ตัดเพิ่นลงเนาะค่ะเนาะ ตัดเพิ่นลงก็ เพิ่นก็สิขึ้นงามอีกปีหน้าว่าหั่นเนาะไป ว่าให้เฮ็ดสวนหน้าบ้านนะ อาทิตย์นี้ ว่าให้เฮ็ดหยังบ่ได้ทำซ้ำเด้อค่ะ เอ้ยก็นะ มาเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่แล้วบ่ มันเวลามันมีเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเฮาพัน ว่าไหนเฮ็ดดีพันเมื่อยซะเลยเซา เอ้ยก็นะ แต่ก็ต้องทำพันอยู่ดีค่ะ สวนหน้าบ้านเอ้ยนี่ก็ต้องยังบ่ได้เฮ็ดซ้ำ เอ้ยก็นะ ต้องได้ตัดพันอีกเด้อค่ะ สวนหน้าบ้านเอ้ยก็ ตัดต้นไม้น้อยดอกค่ะ ต้นไม้น้อยเพิ่น กิ่งเพิ่นออกมันเหยื่อมันสูงไปซะ เอ้ยก็ต้องได้หั่นเพิ่นลง ตัดให้เป็นทรงเป็นพุ่มเนาะค่ะเนาะ เวลาปีหน้ามาเพิ่นก็จั่งเป็นตามระบบที่เฮาต้องการว่างั้นเถาะไป อากาศดีขนาดเลยค่ะ อากาศดีดี อันนี้ก็คุยเรื่องเอ็ดสวนเนาะค่ะเนาะ คุยเรื่องทำสวน หลังบ้านนี่ทำก็แล้วก็คือบ่แล้วค่ะ สวนนี่มันสิหมดปีซะซื่อๆ ว่าเอ็ดแล้วพันมา อันนี้พัน เอ้า เอ็ดนั้นเอ็ดนี้ต่อซี้ค่ะ เอื้อยก็ 2 อาทิตย์นั้นเอื้อยมาเอ็ดอันนี้ค่ะ หลังจากเอื้อยกลับมาอันจากอันล่องเรือแล้ว เอื้อยเลยมาอันนำร่องหินเฮือนเอื้อยนี่มันสิมีอัน มันเป็นอันนั้นเพิ่นเอิ้นเตอค่ะ มันเป็นอันที่มันเขียวๆ อะค่ะ มันเขียวๆ มันสิขึ้นตามร่องหินน่ะ เอื้อยก็มาเอาออก เอามีดแกะๆๆ ออกก็หมดสวนทางหลังนี่ก็เต็มนึงค่ะ แกะตรงนี้พันอาทิตย์ต่อมาพันไปขึ้นอีกเอาฝั่งนึงแล้ว เพราะมันขึ้นเร็วเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ว่าดอก แต่ก็ดูสะอาดตาค่ะ แต่ก่อนตอนเอื้อยกลับมามันสิเป็นแบบเขียวๆ นำร่องหินหญ้าขึ้นซี้ค่ะ เอื้อยก็ทำคู่ปีเด้อค่ะ บ่แม่นว่าเอื้อยบ่ทำ แต่มันก็ขึ้นคู่ปี มันเป็นธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ ก็ต้องทำพันคู่ปี ทำความสะอาดพัน ก็มีต้นเฟิร์มน้อยๆ ขึ้นเนาะค่ะเนาะ เพราะมันเป็นอันสวนหลังเฮือนมันชื้น มันเป็นอันสวนอัน มันอันน้ำมันน่ะค่ะ น้ำมันมีน้ำหลาย มันก็เลยชื้น แล้วมันก็เป็นอันถ้าเฮาอันมันแฉะเนาะค่ะเนาะ แล้วมันก็มีขึ้นพวกอันตะไคร่น้ำเสียขึ้น ก็ถ้าเฮาเอ็ดทำความสะอาดมันก็เหี่ยไปเป็นระยะหนึ่งค่ะ แต่จักหน่อยอากาศเริ่มมาเป็นอันมีฝนมีแต่หลายๆ มันก็ขึ้นอีก ก็ขึ้นอีกก็ทำใหม่เนาะค่ะเนาะ ก็ม่วนค่ะ เอ็ดสวนก็ สวนก็บ่ได้ใหญ่เด้อค่ะ ที่เอื้อยเว้า สวนน้อย แฮ่งเอ็ดกระจุกกระจิกไปมื้อละเล็กละน้อยซี้เนี่ย ปานออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะ กาแฟก็หมดแล้วจ้า เอา คุยอันเรื่องสมาปิให้ฟังนำสวนเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ อันเรื่องธรรมชาติสิ่งรอบตัว ม่วนๆ คุยกันนำ กินกาแฟไปนำเนาะค่ะ เบิ่งกันไปนำเนาะ ถ้าบ่เบิ่งก็บ่ว่ากันค่ะ คันเบิ่งก็เอื้อยก็ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ก็เฮอที่มาเป็นกำลังใจเฮอเอื้อยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เอื้อยก็เป็นกำลังใจเฮอทุกคนคือกันค่ะ ก็ทำได้ทั้งที่เฮาทำได้เนาะค่ะเนาะ ก็พยายามเต็มที่ ก็ม่วนๆ คุยกันแบบม่วนๆ สบายๆ ผ่อนคลายเนาะค่ะ อยู่นำสวนเบิ่งธรรมชาติไปเนาะ ลมพัดอันฟ้า เครื่องบินผ่าน ฟ้าฮ้อง แมงไม้บินเนาะค่ะเนาะ มีหมดสรรพสิ่งจิปาถะไป คุยภาษาญ้อ ลางคนมันก็บอกว่าอันลางคำก็ฟังรู้เรื่อง ลางคำก็ฟังบ่รู้เรื่อง มันก็บอก เอ้ยก็ขอบคุณหลายๆ เพราะก็ยังอุตส่าห์เขียนมาหาเด้อค่ะ อุตส่าห์บอกโอ๊ยลางคำก็ฟังรู้เรื่อง บางคำก็ไม่รู้พูดอะไรเพิ่นบอก เออ ก็มันก็เป็นภาษาญ้อเนาะค่ะเนาะก็เข้าใจค่ะ แต่ก็ขอบคุณที่อันยังอันกรุณามาเบิ่งเอื้อยเนาะค่ะเนาะมานั่งเบิ่งหวังฟังเบิ่งว่าเออเราเอื้อย Tutaphafan เราเว้าภาษาเราเป็นแบบนี้บ่ภาษาบ้านเราอันนี้นะภาษาอันบ้านเกิดค่ะอันนี้ อะ เอื้อยก็สิบอกว่าเฮอทุกคนอัน มีความสุขค่ะ ประสบความสำเร็จเอ็ดแต่ก็เฮอมันสมหวังเนาะก็ โชคดีตลอดกาลว่าหั่นเถาะปะพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ